เออ
ฮะ
เปิดทีละหน้า
U B
B อะไร
มีผู้ชาย
B boy
B boy
อ่า
C cat แมว
โอเค C cat แมวเดี๋ยวเปิดดีๆสิ
D D dog สุนัข
โอเค
A E X
โอเค E egg ไข่เปล่า
F G
G G อะไรอ่ะ G girl เปล่า
ใช่
G girl เด็กผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงถูกแล้ว
โอเค เอาท่องไปสิ
ห้าห้า H
H
ห้าว
how how แปลว่าอะไร
บ้าน
โอเค
I
I แปลว่า
น้ำแข็ง
เก่งมาก
J
อะไรน่ะ J อะไรอ่ะ
T เจน้ำ
เฮ้ย J น้ำที่ไหนนะจ้าโหลสิ
จ้า
K อะไร อ่านไปเอา
K L M
M อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยอะไร
M monkey
โอเคอุ้ย monkey ลิง อ่ะเปิดไป ค่อยๆเปิดอะขาด
P
P อะไรเนี่ยเนี่ย
Q
P อะไร
Pen
เออ pen โอ้จำได้แล้วเหรอ pencil ปากกา
Pencil
ใช่
กา Q R
R อะไรเนี่ย R ไหน R
ลอโล
ruler
Ruler
ruler ไม้บรรทัด
พาลพัด
ไม้บรรทัด
พามาทัด
เออ ไม้บรรทัด
พออยากไอติม
เฮ้ย <laughs> ไม่เสียทีม
ไอติมบอ
เอาอ่านให้จบก่อนตัวอะไรอ่ะน่ะ
S งู
โอ้ very good
งูไม่ใช่
งูไม่ใช่
จี
อะไร T
รถไฟ
T อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษว่า
จี
T train
ทูเช่น
train
เช่น
train รถไฟ
เฮรถไฟ
เอานี่เดี๋ยวดิ เอาอะไร
ยู
U อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษว่า
อะเวลา
โอ้ umbrella รู้ด้วยเหรอ umbrella แปลว่าร่ม
ล่ม
โอเค เอา
V W
อ่า
X
X
Y
Y
U U Z
Z อะไรเนี่ยเดี๋ยว Z อ่านว่า
ม้าลาย
ไอ้นี่ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Z
เฮ้ย
ม้าลาย
Zebra
ซีป่า
มาเลย
ม้าลาย
โอเค very good ไปเล่นได้
ต้องอ่านฟังแบบนี้ก่อนจบแล้ว
อ๋อ อ๋อเจ็บแล้วอ่ะโอเค
A M มด
โอเค
B bird
เฮ้ย
น้อง P K
พิษเออเอาใหม่
แม่ ตอนยาเสร็จแล้ว
เอาใหม่
B
B อะไร
B ผู้ชาย
B boy
B boy
โอเค
C cat
C อ่า
C cat
อ่า
A D
A T
A T
โอเค
D
D อะไร
D O
เออ
G
โอเคโอ้สะกดได้ด้วย จริงเว้ย
E E G G
E แปลว่า
Egg
เอแปลว่า
ไข่
โอเค
F
F F
F
มีตัวนั้นมั้ยเออ
I F
เออ
S
โอเค แปลว่า
H
เออ
ปลา
อ่านว่า
ปลา
ไม่ภาษาอังกฤษอ่านว่า โอเค
Fish G
G เอา
G
มีตัวอะไรบ้าง
I
I
R
โอเค
R
R แล้วอะไร L
L
โอเค
ผู้หญิง
อ่านว่า ภาษาอังกฤษอ่านว่าเออ
A girl
a girl โอ้โหเด็กผู้หญิง
H
H
H
อ่า
O
O
U
เออ S
S
เออ
E
อ่า
House
เอาอ่านว่า
บ้าน
โอเค very good
I I
อ่า
C
อ่า
E
อ่า อ่านว่า
อันน้ำแข็ง
เออ เก่งมาก
J
J
J
เออ J
J A
A
R
R อ่านว่า
J
จ้า
จ้า
แปลว่า กระปุก
กระปุก
ขวดโหล
กระ
เออ โอเค
K
โอเค
K
ใช่
I
อ่า
D
R T
R T
เออ
E
เออ ขาอ่านว่า
T
คาย
ไข่
อ่านว่า แปลว่า ว่าว
ว้าว
โอเค นี่คือว่าวว่าวจุฬาโอเคไหม อันนี้
L
เออ
L
เออ
I
เออ
O
โอ
N
โอเค ภาษาอังกฤษอ่านว่า
ลาย
เออ lion
ไลออน
แปลว่า
สิงโต
เยี่ยม ไป อีกหน้าหนึ่งใกล้แล้ว
M
เออ
M
เออ
O
โอ
N
เออ
K
K
K E
เออ
Y
อ่านว่า ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Monkey
โอเค แปลว่า
ลิง
โอ้ very good
N
เออ
N
เออ
E
อ่า
S
เออ
T
โยอ่านแปลอ่านภาษาอังกฤษอ่านว่า nest
Nest
แปลว่ารังนก
รังนก
โอเค อันนี้ยากลูก nest รังนก โอเค อ่ะ
O
อ่ะ
O
เออ
R
อ่า
E A
อ่า
N
อ่า
G
ครับ
E
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Orange
orange แปลว่า
ส้ม
very good
P
อ่า
P E
อ่าฮะ
N
อ่า
C
อ่า
I
อ่า
L
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Pen
pencil
Pencil ปากกา
ปากกาดินสอ
ปากกาดินสอ
เออ
Q Q U E E
ถ้าเดี๋ยวพ่อบอกให้
N
ถ้า e มี d สองตัวอ่านว่า double e
W
เออ double e n โอเคไหม
N
อ่านใหม่
U
อะไรนะ
Q
อ่า Q ตัวอะไร
Q U
อ่ะ
E
double e
E
เออ
N
N
Q
queen
Queen
แปลว่า
ผู้หญิง
พระราชินี
ราชินี
ใช่ ผู้หญิงคือ girl
คือ girl
queen คือพระราชินีลูก โอเคไหม
R
เอออ่า
R
อ่า
U
อ่า
L
อ่า
E
อ่า
R
อ่านว่า
โล
ฮะ
โล
ruler
ruler
แปลว่า ที่พี่บอกที่พ่อบอกไปเมื่อกี้
นี่อะไร
ไม้บรรทัด
มาทัด
ใช่
S S N
อ๋อ
A
อ่า
K
โอเค
E
อืม
งู
อ่ะภาษาอังกฤษอ่านว่า
Snake.
โอเคโอ้โหเก่งเว้ยเออ
D D
เออ
R
อ่าฮะ
E
เออ
I
เออ
N.
โอเค อ่านว่า
เว่
train
เทน
แปลว่า
รถไฟ
โอเค เอาเร็วใกล้แล้ว สะกดเออ
U U E
M
M
เอา
B
อ่า
R
อ่า
E
อ่า
R
L
L E
A
M
A
A
เออภาษาอังกฤษอ่านว่า
U.
เฮ้ยภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรร่มอ่ะ
ภาษาอังกฤษว่า
อ่านว่า
U
ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
ม้า
ไม่ใช่ umbrella
Umbrella
แปลว่าร่ม
ร่ม
เปิดไป เปิดดีๆ เดี๋ยวขาด อ้าวใกล้แล้ว
V
อ่ะสะกดด้วย V อะไร
V
อ๋อ
A
อ่า
S
S
T
E
E
เออ แปลว่า
กไก่
vase
วัส
แปลว่าไม่ใช่กอไก่เลยแจกัน
ไทกัน
อันนี้ก็ยากอันเนี้ย vase แจกันเนี่ยอ่ะ
E
W
W
อ้าว
W
เออ
N
ไหน N หรือตัวอะไร อ่านดีๆ H
N H
เออ เอาเร็ว เร็วเร็วเธอเลสเดี๋ยวพ่อให้ไปเล่นจะจบแล้ว
F
ไหนตัวนี้ไม่จบเลย H แล้วอะไร
H
เอ้า
A
เออ อ้าวอ้าวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเพิ่งเล่น เร็ว A แล้วอะไร
R
อ้าว L อ่ะ
E
อ่ะอ่านว่า
W
ไม่ W อ่านว่า
ว้าว
whale
วิว
แปลว่าปลาวาฬ
ปาวาน
โอเค เอา
X
เออ
X K
ขีด เออ
K
อ่า
R
เออ
E A
เออ
Y
ภาษาอังกฤษอ่านว่า ฮะ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
Y
X
S
X-ray
S L
เออ ก็คือ X-ray เนี่ย
Y
X-ray เห็นไหม เห็นเครื่องในเนี่ย เครื่อง X-ray โอเคไหม
ใช่
เออ เอา
Y
อืม
Y O
เออ
ขีด
อ่ะขีด
Y
Y
O
โอเค อ่านว่าภาษาอังกฤษ
โยโย่
โอ้โยโย่
Z Z E B R A
อ่านว่า
A
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Z
Zebra
สีป่า
แปลว่า
มาลาย
โอเค very good
A B C D E F G H I J K L M T
M อะไร อ่ะ
Q R S
อ้าว
T U V W X Y and Z.
โอเค very good จบแล้วตบมือหน่อย เก่งมากเลย จับมือ shake hand โอเค shake ก่อน โอ้โห